ผมจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเจอวันนี้นะครับ ที่ผมเจอในวันนี้ก็คือเรื่องปืนปรับไม่มานะครับ ผมปรับระยะใกล้ๆเองนะครับ เนี่ยระยะเนี้ย ระยะอยู่ประมาณไม่ถึง 10 เมตรนะครับ แล้วทีเนี้ยสาเหตุที่มันปรับไม่ได้นี่ก็คือเพราะว่าไอ้ลำปืนเนี่ยท่อปืนเนี่ยเกลียวไอ้เนี่ยทองเหลืองเนี่ยมันเคลื่อนนะครับ คือไอ้ตรงนี้มันรูดนะฮะ มันรูดออกมันจะหมุนติ้วๆเลย คือแบบว่ามันเป็นเกลียวเล็กนะครับ มันก็เลยทำให้ขันไม่สนิท แต่มาเดิมๆอ่ะสนิทอยู่นะครับ ก่อนที่มันจะเกิดเป็นเรื่องแบบนี้ เพราะว่าผมไปวางต้นไม้แล้วก็ล้มบ้างนะครับ คือเวลาเดินป่าแล้วมันลื่น ลื่นแล้วก็มีการกระแทกนะครับ ปลายไอ้เนี่ยปืนเนี่ยกระแทกกับพื้นนะครับ แล้วก็ล้มนะฮะ มันก็เลยเกิดการตรงนี้ เกิดการเขาเรียกว่าอะไรปีนเกลียวนะครับ มันก็เลยทำให้ปืนไม่เสถียรนะครับ แล้วก็บวกที่เราดูไอเอาสายเกาะฝั่งนู้นสะพายนะตัวนั้นก็สำคัญนะครับ ที่ทำให้ปืนเนี่ยมันหมุนไปหมุนมาได้นะครับไอแหวนรัดทางนี่ก็ไม่สนิท มันก็เลยเกิดการเราปืนมันขยับไปขยับมาได้นะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอากาวใส่นี่ฮะจะพอมองเห็นกันอยู่ใช่ไหมครับ มันจะเป็นกาวๆอยู่เนี่ย ผมใช้กาวติดเหล็กเนี่ยฮะใช้กาวติดเหล็กตัวนี้ใส่ แต่ถามว่าแกะได้ไหมมันก็แกะได้ แต่ก็ต้องใช้น้ำยาละลายกาวก่อนนะครับ ถึงจะติดได้ แกะได้นะครับ ถ้าเวลาจะถอดจะแกะ แต่ก่อนจะทากาวเนี่ยให้ยิงก่อนนะ ให้ยิงดูก่อนนัดหนึ่งสองนัดว่ามันเข้าได้ไหมปืนตรงไหมแล้วค่อยใส่กาวนะครับ แล้วไอ้แหวนรัดทางเนี่ยอย่าเพิ่งรัดนะครับ ให้หลวมๆไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไปรัดมัน ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะมันปืนก็จะไม่ตรงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับบางคนที่ไม่สังเกตนะฮะแต่สำหรับบางคนที่สังเกตก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ แต่ถ้าคนไม่สังเกตก็เอ๊ะเดี๋ยวปืนมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องพลิกแพลงดูนะครับ เพราะว่าพวก PCP เนี่ยมัน ถามว่าถ้าใช้ความระมัดระวังเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นไรหรอก แต่ถ้าเราใช้แล้วเราไม่ระมัดระวังเนี่ยมันก็จะมีผลอย่างที่ผมเป็นนี่นะครับ แต่ถามว่ามันยิงตรงไหม มันก็ตรงนั่นแหละครับ ยิงได้ แต่มันอาจจะออกซ้ายออกขวาอยู่นะฮะ บางทีเราปรับได้ก็จริง แต่บางทีเราเดินไปต่อเงี้ย เราสะพายไปเนี่ย สายเนี่ย ไอตัวสายเนี่ยมันก็จะดึงนะฮะ ดึงตัวนี้ให้มันหมุนไปหมุนมาเนี่ย ไอ้นี่มันก็ขยับไปขยับมานิดนึง มันก็เลยเกิดการทำให้มีการเคลื่อนตรงไอ้ปลายนะครับ มันก็ยิงไม่ตรงเป้านะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะฮะ ให้ถ้าหากว่ายิงไม่ตรงหรือยังไงก็ตรวจสอบดูนะครับ ปืนมันไม่มีกี่อย่างหรอกครับ ของพวก PCP นะฮะ อันนี้ผมก็ต้องรอให้แห้งสนิทก่อน แล้วผมก็จะลองยิงเทสดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ แล้วอันนี้ผมก็จะได้รัดอีกทีหนึ่งนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้ เพราะว่าผมยังไม่ถึง 1,000 คนเลย ยังไงก็ฝากให้ติดตามถึง 1,000 คนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ